ชนส่วนใหญ่อพยพมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมานานกว่า 50 ปีแล้ว ชาวบ้านที่นี่ก็ได้นำเอาภูมิปัญญาการมัดหมี่มาใช้ประกอบการดำเนินชีวิตเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นทำใช้เองในชีวิตประจำวันหรือทำขาย สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งการทอผ้ามัดหมี่ยังคงรักษาเอกลักษณ์การทอด้วยมือไว้ โดยใช้กี่พื้นบ้าน เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน พิธีกรรมทางศาสนา สวมใส่ไม่ร้อน ราคาไม่แพงหาซื้อง่าย ที่สำคัญยิ่งใช้บ่อยผ้าจะนิ่ม ใส่สบายมากขึ้น
เราก็หาข้อแตกต่างระหว่างกลุ่มทอผ้าบ้านห้วยแก้วกับกลุ่มอื่นๆของพิจิตร เพราะว่าลายผ้ามันก็จะเหมือนกันใกล้เคียงกัน เราก็เลย ลายผ้ายังคงเดิมอยู่ แต่เราหันมาใช้เรื่องการย้อมสีธรรมชาติ ตั้งแต่ฟ้าหญิงท่านประธานลายผ้า ลายขอเจ้าฟ้านะคะ ลายแรกแล้วมีการส่งประกวดแล้วท่านเน้นให้ใช้สีธรรมชาติ เราก็เลย นำ ใบของดอกแก้ว มาย้อมผ้าที่เราคิดลายผ้าที่คิดขึ้นมาใหม่ย้อมด้วย ใบต้นดอกแก้วค่ะ ก็เลยเป็นลายดอกแก้ว ย้อมด้วยใบ ต้นแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มทอผ้าบ้านห้วยแก้วจังหวัดพิจิตรดำเนินรอยตามพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่พระราชทานแบบลายผ้า และประทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิค สามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้ รวมทั้งทรงพระราชทานพระดำริ แฟชั่นแห่งความยั่งยืน เพื่อให้กลุ่มทอผ้าตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม ทั้งการผลิตผ้าโดยใช้สีธรรมชาติ การพึ่งพาตนเองด้วยการปลูกไม้ให้สีธรรมชาติ ซึ่งเป็นแนวทางแห่งความยั่งยืนด้านผ้าไทยให้กับประชาชนคนไทย กลุ่มทอผ้าบ้านห้วยแก้ว จึงหันมาใช้เส้นใยจากธรรมชาติ และใช้สีธรรมชาติจากพืช ที่ให้สีที่มีอยู่ในท้องถิ่น และนำภูมิปัญญาที่มีอยู่ดั้งเดิมมาทอผ้า เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งสีน้ำตาลอมแดงที่ได้จากเปลือกประดู่ สีของต้นสะเดาให้สีน้ำตาลอ่อน สีเขียวอมเหลืองจากใบมะม่วง หรือล่าสุดนำอัตลักษณ์ของหมู่บ้านที่มีต้นแก้วอยู่จำนวนมาก จึงนำใบแก้วมาย้อมเส้นไหมให้สีเขียวอมเหลืองอ่อน
เนื่องจากว่าเรามีโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ซึ่งเป็นพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ ที่สนับสนุนให้กลุ่มทอผ้าเนี่ยมีการนำลายผ้าพระราชทานไปพัฒนาต่อยอด แล้วก็ นำไปสู่การสวมใส่ผ้าไทย แล้วนอกจากนี้ท่านยังส่งเสริมเกี่ยวกับในเรื่องของแฟชั่นยั่งยืนด้วย ซึ่งแฟชั่นยั่งยืนในที่นี้ก็คือการ ใช้แฟชั่นที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าการประกวดลายผ้าพระราชทานเนี่ยจะส่งเสริมให้กลุ่มทอผ้าเนี่ย ใช้สีธรรมชาติ
ผ้ามัดหมี่ลายสายดอกแก้วเป็นลวดลายของผ้ามัดหมี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตำบลห้วยแก้ว ซึ่งประยุกต์และพัฒนาลวดลายจากอัตลักษณ์ของชุมชน ซึ่งบริเวณห้วยหนองคลองบึงบริเวณนี้มีต้นแก้วขึ้นอยู่มากมาย จนตั้งชื่อเป็นหมู่บ้านว่าบ้านห้วยแก้ว กลุ่มทอผ้าห้วยแก้วหมู่ที่1ตำบลห้วยแก้ว จึงคิดค้นและพัฒนาลวดลายผ้ามัดหมี่ขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อว่าลายสายดอกแก้ว ซึ่งมีความสวยงามและเป็นที่นิยมของตลาดและลูกค้าเป็นอย่างมาก ปัจจุบันได้มีการต่อยอดภูมิปัญญาโดยเยาวชนคนรุ่นใหม่ คิดค้นต่อยอดจากลายสายดอกแก้ว มาเป็นลายดอกแก้ว ที่ใช้ส่วนใบของต้นแก้ว มาย้อมเส้นฝ้าย และทอลวดลายให้มีความสวยงาม สื่อถึงอัตลักษณ์ของชุมชนคนห้วยแก้วได้เป็นอย่างดี ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน